มากินตำส้มเจ้า นี่ ตำส้ม ตำส้ม ใส่หมูยอ ใส่เห็ดหูหนู ถั่วฝักยาวลวก ผักบุ้งลวก ผักขี้ควายลวก ใส่หนมเส้นตัวเองจะผักกับ ผักกับถั่วงอก เอาถั่วงอก ถั่วงอก ต้นหอม ผักละ แล้วก็ถั่วพู ลืมบะแปบ บะแปบซื้อมาลืมลวก อดกินเลย ลืม พ่องก็หิวข้าว ล้อกับบ่ไหว ให้เจ้ามากิน นี่ อืม จางยังมาหู้ตัว มะนาว น้ำปลา จางอ่ะ ผักบุ้ง ลงออก
ผักมันหนักไงจาง
ก็เยอะถึงบอกไงว่าจิ้มก่อน สามี กินเหมือนกันเจ้า อืม อร่อยแต่จางจางมะนาว
แบบ
อยากมีคนไปเอาให้เนาะ มันจืดมาก คือไม่อร่อยเลยครับผม
น้ำเนี่ยเนาะ
มาตู้เย็น
มันแต่กับมาอย่าง
กับ
น้ำปลา
น้ำปลา ต้นหอม ผักฟู อือหือ ต้นหอม เนี่ย อืม ไอดอลคืออันนี้เจ้า ไอดอลคือยานีนะคะ เวลากินก็ต้องกินให้คล้ายๆยานีค่ะ กินไปก่อน รอมะนาว จางแล้วนี่ เขือ มะเขือส้ม เห็ด บะทั่ว อืม เนี่ยเรื่องเติมอ่ะ
อืม
เติมนิดนึง
น้ำปลา
ขาดไปหน่อยเดียวนะ
เติมน้ำปลา
เติมน้ำปลานิดนึง อ้าวกินต่อไอ้แมวไอ้แมวมาจากไหนวะ ไอ้แมวมาขอกินมันหอมน้ำปลาร้า จ้อนก็ไม่ได้เอามาไม่ได้ไม่กลละ ไม่เป็นอะไรก็ ไม่เป็นอะไรครับ แค่หมูด้วยไงแค่หมูห้า อืมอร่อย แค่หมูถุงห้าบาท อร่อยมาก กินผัก อืม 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 อร่อยมาก ผักบุ้ง อยากใส่อย่างก็ใส่ ตามใจ ขอให้กินอร่อย ถูกปากตัวเก่า อืม มันก็อร่อยน่ะ เห็นอย่างนี้กลับมา อืมอืม ผักผักชี จะดิ <coughs> แต่จริงเนี่ยต้นหอมเนี่ย กินกับแกงมะนุนตำมะนุน แกง แกงหน่อไม้ส้ม คือแกงหน่อไม้ดอง หรือว่ายำหน่อไม้ดอง จะอร่อยมาก กับข้าวผัดก็อร่อย แต่ว่ามันเป็นอาหารภาคกลาง ถ้าอาหารเหนือเขาก็เนาะ กับอย่างที่ว่าน่ะเปิง ลองผักชีกัน เปิงก็เปิง อืม ได้อยู่ อืม แต่ผักละนิดแต่อยากกินสตอหมาที่จริงนะ แต่มันปิดร้าน ค่ำ ไม่ได้แวะ อัศวิน พอไปขายจะแกะแล้ว แกะแล้ว อืม อืม นี่ <laughs> ไข่หมู เย็นนี้กินอร่อยอร่อย อร่อยมาก อร่อยไหมคุณโอ
สุดยอด
มีโอ
แค่อากาศกำลัง
มีแมวเหมือนมีโอ เริ่มเหมือนน้อง
แค่อากาศ
อร่อยก็ต่อใส่อย่างนะ
อืม ใส่ห้า
แกงผักกาด
เนี่ยกับต้นหอมเนี่ย
ใส่แต่ห้าแบบใส่
ครับ ครับกับเนี่ยลำ
แบบใส่ผักอย่างเลย
แค่อากาศ
ขอ ซดน้ำหน่อย ขอซดน้ำหน่อยนะคะน้ำส้มตำปลาแดก อือหือ ไม่ต้องกลับผัก ถ้าแบบกับผักมันก็อร่อย อร่อย กำลังหัวกินตำส้มขนมเส้นมาอร่อยมาก จะหมดแล้วนี่ จะหมดไหม ไม่น่าหมดนะ มันเยอะ ตามไปเถอะลุง ชุดหนึ่ง ตะกี้ ใครๆก็ว่ากินของเหม็น ล้ำก็อีก มันก็เป็นความชอบของทุกคนนะ หิวก็ เปรี้ยวๆ เค็มๆ
ชู
อืม
หมูชู
อืม หมูยอไหนมากเหรอ แบบซักมันให้ลุงพลอยมาเลยอ่ะ
ตัวไปเอา
เซ็งเลย เลย อยากกินก็ อยากกินก็มาซื้อเด้อ ที่ลำปาง สองห้าบาท มาเอากินอยากกินคนเดียว เนาะ
อืม
เห็ดหูหนูกรอบกรอบกรุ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 บอ่ะ อืม ตัวพูดก็ เพราะน่ะ เดี๋ยวมาอีก แต่มันจะอิ่มจะหน่อย เดี๋ยวจะกินต่อ เดี๋ยวมันจะเหมือนไป บ๊ายบาย กินผักก็เยอะ ก็อร่อยดี แต่กินผักเราแบบ อีเหม็นมาก โดยเฉพาะผักเนี่ย ผักละ แต่ไม่เป็นไรยอมเพราะมันอร่อยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมากินเนื้อพอให้ไหมนะเจ้า